กัน
เดี๋ยวดูไม่น่าเชื่อถือ
ใช้ยังไงตอนนี้ใช้ก่อนแต่งหน้ากันแดดก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าเหมือนกัน
กันแดดก็ใช้ก่อนแต่งหน้าจริงๆอ่ะขั้นตอนในการบำรุงผิวที่ถูกต้องคือลงเซรั่มเรตินอลหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ก่อนอันนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าหน้าตัวเองอ่ะไม่ชุ่มชื้นหน้าแห้งแสบคันนะคะใช้ได้แล้วอันนี้ทาไปปุ๊บเราตามด้วยกันแดดซึ่งกันแดดอันนี้ไม่ได้ขายแถมไปกับถ้าใครซื้อโปรวันนี้นะคะ349ก็จะได้แถมกันแดดไป3ซองเอาไปลองใช้
อืม อืม อื ม
ซึ่งเป็นขนาดทดลองจริงๆเขาเป็นตัวท็อปอ่ะเขามีแบบหลอดด้วยเนาะใช่ปะแต่วันนี้แถมไปให้ลองใช้ก่อนแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอน
อืม อื
เพราะว่าปุ้ยก็ใช้อยู่มันเบาเราชอบกันแดดตัวเนี้ยคือทาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเบาแล้วพอเรา
ม อ่าฮะขายแป้งเลยมา4 นาทีแล้ว
อ่ะโอเคขายแป้งขายแป้งขายแป้งต่อ
อ่ะแปลงแล้วเหรอนี่เพิ่งทาครีมกันแดดเอง
ครีมกันแดดแถมไม่ต้องพูดเยอะอันนี้คือแป้งเป็นแป้งแบบ
แป้งเจอยังอ่ะ
แป้งผสมรองพื้นที่มีบำรุงซึ่งจะบอกว่าอุ๊ยแป้งผสมรองพื้นมีบำรุงแล้วมันต่างจากคนอื่นยังไงคนอื่นก็บอกว่ามีบำรุง
ใช่ใช่ เนี่ยหนูอยากรู้มากเลย
เปอร์เซ็นต์ในการบำรุง
อืม
เท่ากับ เราเอาครีมบำรุงมาทาหน้า
เอาก็ไม่ต้องซื้อบำรุงแล้วดิ
ไม่ต้องก็คือ
งั้นยกเลิกมอยได้เลยนะคะเพราะว่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
ขายด้วย
หัวเราะหัวเราะ
ไม่ได้ขายด้วย
ขายด้วยขายด้วยค่ะ
อ๋อ ยิ่งใช้คู่ยิ่งดี
เออใช่
อ๋อ
ขายด้วย
จะบอกว่าแป้งที่มีผสมบำรุงเนี่ยก็คือบำรุงแต่ขั้นตอนบำรุงไปจนถึงเมคอัพเลยแป้งตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแต่ปุ้ยอะชอบแต่งหน้าแบบ
เออ
glow glow ทีเนี้ยเทคนิคก็คือลงแป้งเฉพาะบริเวณที่เราไม่ได้อยากให้มันดูเงา
อ่ะเดี๋ยวหนูหยุดเวลาให้หนูมีคำถาม ที่บ้านไม่มีของเล่นกันใช่ไหม ชอบมากเลย
ของเล่นที่สนุกที่สุดคือของเล่นบ้านคนอื่น
โอเคไปต่อ
เธอว่างพาลูกไปเล่นบ้านคนอื่นบ้างแล้ว
บ้านพี่ไปได้ไหมล่ะ
ได้แล้วจะได้รู้ว่าลูกอ่ะไม่สนุกของเล่นในบ้านสนุกของเล่นบ้านคนอื่นข้าวบ้านคนอื่นอร่อยมีอะไรให้ลูก
เออ อ๋อ
ลูกคนไหน
กินไหม
โอ้ยมีข้าวไข่เจียวไหมคะคือโดยปกติแล้วพี่ดารามาบ้านเนี่ยนอกจากหนูไม่มีอะไรให้กินเนี่ยต้องหิ้วอะไรมาให้ด้วย
ลูกคนไหน
แต่ก่อนเนี่ย เจอกันเนี่ยตอนนั้นลูกคนเดียว
ที่เรานั่งพูดกันเรื่องผู้ชายไง
ใช่ แล้วตอนนี้เป็นไงลูกสอง
ยังแซ่บเหมือนเดิมเอาเวลาไหนก่อน
เอาอีกปะ
ฮะ
เอาอีกปะ
ถ้าตอนนี้ยัง
จะเอกครั
เออ
บ
เอาหนูจับเวลาต่อนะ
วันนี้ก็เจอยูจินเลย
ได้ได้ได้มันแกไม่ให้กดเวลาสักที
ยูจินเขินยังยูจินเขิน
เขินเป็นแล้วเมื่อวานเจอพี่บีพี่ทีเนี่ยเดี๋ยวได้เจอน้องอ่ะ
ไปแล้ว โอ้ย
ยูจินอยู่นะอ่ะไปเวลาแล้ว
อ่ะลงอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเบลอร่องแก้มทันที
อืม อืม
แล้วหน้าที่รู้สึกว่าวาวไม่มีแล้ว
ปกติ เท่าไหร่ปกติ
ปกติไม่รู้เท่าไหร่แต่วันนี้349เท่ากัน
90
ฮะ
9990
อ๋อ ลด 600 บาทเหรอ
ปกติ 990
ลด600 กว่าบาทพี่
990
990เหลือ349ตกใจหน่อยเวลาลด990เหลือ349อ่ะ
ว้าย ไม่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้นในไลฟ์นี้เท่านั้น
เฮ้ยราคาเต็มก็ไม่เตรียมมาด้วย
เฮ้ ยราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้349ไปเลยจ้ะแถมกันแดดเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้ลูกค้ากดได้319คูปอง4 โมง
เอาเหรออ่ะรีบกด่เลย319แป้งนะจ๊ะแป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากเพราะว่าปกติคนที่เป็นสิวจะไม่กล้าใช้แป้งพับผสมรองพื้นเพราะมันจะอุดตัน
ใช มีกี่เบอร์จ๊ะ อุ้ยไม่กล้าว่ะ อุ้ยไม่กล้าว่ะ
เธอไม่มีสิว
อ๋อโอเคไป
หน้าทองตอนเนี้ย
หน้าทอง <laughs> โอ้โห ปาดเดียวอ่ะตกใจหน่อยสิทำไมล่ะโอ้โหมันติดดีนี่
ทำไม โอ้โหทำไม
ปาดเดียวเลย
มันติดดีดิมขูดหนาขนาดนั้นอะ อ่ะเบอร์หน่อยเราเบอร์หน่อย อุ้ยเธอ
ฮะ
เอาจริงๆเข้ากับผิวของเธอ
อ่ะ เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ 1
เบอร์อะไร 01อ่ะลองของปุ้ยเบอร์01เหมือนกัน
ดีมากตอนนี้ลูกค้ากดได้315 นะเวลาจะหมดแล้วนะรีบจิ้มนะ
เฮ้ย มันกลืนไปกับผิวเลยนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเฉดผิวสีไหนก็คือแป้งเนี่ยไม่ลอยไม่โป๊ะ
ใช่ เลิศจึ้งและหน้าพี่ตอนนี้พอเติมแป้งเข้าไปคือมีความแบบ ฉ่ำ glow มากผิว glow ผิวกระจกอ่ะแกทาแล้วแกผิวเหมือนแบบผิวกระจกเลยผิวดี
เธอไปล้างหน้ากลับมาเดินออก
ผิวสวย ล่าสุดกูไปอ่านของม้อยเป็นแป้งอ่านของแป้งเป็นม้อยละ ทาทับสิวได้ไม่อุดตัน
ตอนนี้ไปที่เท่าไหร่แล้วคะ
ผิวสวยแบบ counter brand คุมมันไม่หนาไม่หยาไม่ลอยนะคะกดในตะกร้าได้เลยนะคะผิวสองสีใช้เบอร์ไหนคะ
กดเลยจ้า
ให้สุดเด้ให้สุดเด้ให้สุดเด้
เฮ้ยกูมาแล้ว
ตั้งแต่ดังเป็นกระแสเนี่ยมาทำงานไม่ตรงต่อเวลาเลย
ใช
เออ่
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยนั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนพอตอนนี้เริ่มรับงานแล้วก็มาช้า
ใช่ จริงโอ้โห
มึงนี่นะ
กูยังไม่พูดอะไรเลย
กูด่ายายปุ้ย
ทักไลน์ไปไม่ตอบแต่ก่อนเจ๊มีเรื่อง
ไอ้ กูไม่ได้
ไม่ได้
ตากล้องเขียว
มึงจะให้กูตอบยังไงล่ะ
โอเคโอเค
เออมึงจะให้กูตอบยังไงล่ะเจ๊
แม่หนูแบบยุ่งมากเลยเดี๋ยวหาคิวให้นะ
ก็เลยบอกว่าคุยกับเจ๊กันค่ะ
หนูหยุดเวลาให้พี่ทักทายกันก่อนอะ
เอออ่ะ
ไม่ทักหรอก
เอาไปต่อไป
เฮ้ยทักหน่อยทักหน่อยตอนนี้
เอาหยุดเวลา
ดังละอ่ะ สนิท
เออสนิทละ
แค่นี้เหรอเป็นจะหยุดละ
สนิทแล้ว
สนิทละสนิทละ
สนิทแล้วคนสนิทไม่นางชอบแบบว่าออกตัวแทนฉันเวลามีดราม่าอะไร
เช่นเรื่องอะไรดราม่าอะไร
อย่างครั้งลูกคนแรกไม่เปิดหน้าลูกอย่างนี้ก็แบบมันเป็นยังไงคุยกันว่าไปโรงเรียนแล้วมันก็ต้อง เหมือนแบบ
อ๋อ
เออ
คนอื่นถ่ายรูปลูกเรานู่นนี่นั่นเราก็เลยเปิดก็เปิดนะนี่ก็แบบสภาพจิตใจไม่ดีเนาะแม่ลูกอ่อนเยนนี่ก็แก้ข่าวให้พูดให้
โอ้ยเลิศเขาบอกว่าเทียบสีแป้ง3สีให้ดูหน่อย
เออ อ่ะ
อ่ะเทียบ
มาจ้ะ นี่นะคะสีแรกเบอร์อะไรเนี่ยเจ๊
ทักลูกฉันยัง
ทักแล
ทัก้แล้วจุบ
วทักหลานแล้วจุ๊บหลานแล้ว
นี่เบอร์ 1
จุ๊บด้วยหรอ
จุ๊บหลานแล้ว
เนี่ยมึงต้องใช้เลยบูมกูจะบอกเลยนะ
อืม
เบอร์ 1
ว่า แป้ง ปกปิดขนาดเนี้ยเดี๋ยวดูเราจะกบหลุมตรงไหนนะสามเสนปะที่มันหลุมถนนถล่มอะตรงไหนนะสามเสนเหรอ
อ่ะ อุ้ย อ่ะเจ้
อ่ะอันนี้คือเหตุการณ์สมมุติว่าถนนพังอ่ะเป็นหลุม
อันนี้เบอร์ 3
ครับ
เบอร์3จะเป็นแบบนี้จะเข้มๆนิดนึง
โอ้ยแอนจะบินแล้ว
เอางี้หนูเปิดให้ดู 3เฉดทุกคนก็จะเห็นชัดละพี่หนูขออนุญาตค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ดู1อ๋อ1 1 1
มึงไปหาหมอเหอะจริงไปหาหมอ
เขาคุยกันเมืองแกบอกให้กูปิดฟิลเตอร์ตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลย
อ๋อเหรอ
กูบอกกูไม่เคยใส่
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามาในงานของผิวเราจะต้องแบบว่าเปิดไปเลย
เออ
มี3เบอร์อะ
จริงๆกวินชอบบอกให้ปิดไฟด้วยนะเพราะว่า
ไม่เป็นไร
หน้าฉันสว่างได้ด้วยตัวเอง
อืม เออ
หลังจากที่ใช้สกินซิสต้า
เจ้มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเอาสคบวางไว้สิ
เนี่ย1 2 3ดูเอาเองค่ะ3 เบอร์
เออ
เอาเบอร์ไหนคือเอาไปเลยแล้วหน้าพี่ปุ้ยคือสวยมาก
เธอใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวอ่ะเธอต้องวิเคราะห์หน่อย
ฉันใช้เบอร์01
เจนนี่ใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวเจนนี่
จริงๆ 01
เมื่อกี้เบอร์ 1
อุ๊ย
เบอร์เดียวกันงงปะ
แล้วกูอ่ะเจ๊
อย่าใช้มึงเดี๋ยวแบรนด์เขาตกต่ำมึงไม่ต้อง
ชอบป่ะ
จริง
ชอบ
มึง
อ่ะอีก4 นาทีอ่ะหนูให้อีก 100หนูให้อีก100 ตลับให้อีก100ตลับไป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 ตัว
อาบน้ำ กูว่ามึงต้องอาบน้ำก่อน
moisture retinol ใช้ได้อายุ15 ปีขึ้นไปนะคะลูกค้าถามเข้ามาแล้วก็มันอ่อนโยนทารอบดวงตาได้ด้วยใครที่ดูพวกเรามา3วันติด9วันติดเนี่ยเอาไปทารอบดวงตาได้เลย
อืม
พอเธอใช้อยู่ตั้งแต่ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ ทุกวัน
เออต่อไปนี้บูมเจนจะใช้กันทุกวันค่
ทุกวัน
เพราะว่าต้องไลฟ์อีกนาน
ะ ใช่ค่ะต้องอะไรอีกนาน
เหลือ 39วินะคะให้กดอีก
เอาเลยกดเลยค่ะทั้งแป้งแล้วก็เซรั่มจริงๆราคาเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นซื้อไปลองใช้
100ชิ้นจะเอามอยหรือแป้ง
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ดีอ่ะไม่ต้องอีกเลยแต่
คิวดารา
ยืนยันว่าของดีจริงๆแล้วเขาเข้าอะไรนะเข้าอะไรนะ
คิวดาราเขียนมาหน่อยสิ IPO มหาชนแล้ว
มหาชนแล้วนั่นแปลว่ายอดเติบโตแปลว่าสินค้าดี
ถ้าไม่ดีคุณปุ้ยไม่รับรีวิวค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเรื่องเยอะเม็ดเยอะเป็นคนลำไยเป็นคนแบบเม็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น
เป็นคนคาร์ดเป็นคนคาร์ด
เป็นคนคัดเป็นคนที่รู้สึกว่าอะไรไม่ดีไม่เอาเลยเพราะว่าพี่ปุ้ยเป็นคนบอกบูมว่าบูม
เอาค่ะเอาค่ะตอนนี้เอาค่ะเยอะเม็ดเยอะไม่เป็นไร
เอาเจ้
อ๋อพูดเล่น
เอาหมด
ไม่นี่เป็นคนที่ชอบลองใช้ของแล้วก็เอามารีวิวเราจะได้รู้ว่าผลของมันเป็นยังไงเพราะว่าตัวเราอ่ะมันต้องใส่ความน่าเชื่อถือกว่ามาถ้าของไม่ดีขายไปแล้วโดนคนก็ไม่กลับมาจ้างเราเหมือนกันมันกระทบกันเป็นทอดๆแหละ
อืม ถูก
พี่ทำอะไรน่ะ
กดไลค์ให้ไง
กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นตอนเนี้ย 5 ล้านแล้ว
อยู่เห็นไหม นี่คือพีชีพนะคะพีชีพพี่ชายคือพีชีพมากนะคะ
มีของกินไหมวันนี้
คิดถึงอ่ะนี่ไปไหนมาทำไมมาช้า
คิดถึงสิเจ๊ หืม
ทำงานเหรอ
ไม่
มึงไปเป็นอาจารย์อะไรกับเขาอ่ะงง
เป็นอยู่แล้วเป็นตั้งนานแล้วใช่มึงเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษ
จริงเหรอ
ไปล้างบ้านทัวร์ยัง
สอนที่มหาลัยหอการค้าไทย
สอนเกี่ยวกับการตลาดอะไรเงี้ยเหรอ
อาจารย์ใหญ่ปะ
อย่าลืมเด็ดขาด
ใช่ marketing สอนปีสามสอนเด็กปีสาม
พี่แม่พี่แม่
เลิศ
ฉันเป็นอาจารย์ฉันจบปริญญาตรีแล้วก็ต่อโทที่นั่นแล้วก็คิดว่าจะต่อด็อกเตอร์ต่อ
อาจารย์ใหญ่ปะ อาจารย์ใหญ่
yes
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่กูรอวันที่มึงเป็นอาจารย์ใหญ่จริงจริง
ขอบคุณนะเจ้
จริง
จะไม่โดนทะลุทะลวงเหรอแม่
ขอบคุณนะ อืม
ชอบปะ
นะอ่ะ
เออ
ชอบปะ
ชอบ
มึงหมาอยู่กับใครมึงมาไลฟ์3-4 วันกูถามมันกูอยากรู้
อืม
แม่หมาเขาก็มีคนดูเขาเข้าใจ
อ๋อเขามีพี่เลี้ยงแล้วแต่ก่อนถามกูหมามันเลี้ยงไงวะไม่เคยเลี้ยงหมาเลยแต่อยากทำบุญตอนนี้หมามีพี่เลี้ยง
สวยมากสวยมาก ผิวโกผิวกระจกนะเปิดไฟให้ผิวเลยนะตัวเนี้ยอ่อนโยนแล้วก็ทารอบดวงตาได้นะคะโปรวันนี้ราคา
ครับ ครับลูกครับ เตียงไซอันหรอ
ได้กันแดดด้วยเหรอ
ได้กันแดด
แป้งตลับก็ได้กันแดดด้วยอุ้ย
ใช่
เอ้าแล้วยอดมันหยุดได้ยังไงอ่ะหรือว่ามัน
ยังไม่หยุดหนูนี่วิ่งอยู่นี่
อ๋อนี่
เฮ้ยโอ้ยเลิศ
ว้ายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว 150,000 150,000
นี่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ทุกคนทุกคนทุกคน
ทำไมคะ
ให้กันแดดด้วย
ให้กันแดด
ใช่
โอ้ยเลิศอยู่นะ
อ่ะ
สามซอง
แป้งตลับให้กันแดด
สามซอง
เรตินอลให้กันแดดด้วย
อืม
สามซองครับสามซอง
เออไหนพี่ลองขายสิ
โอ้
พี่กับพี่ก็ไปขายหน่อยเร็ว
อ่ะอยากให้กวินลองอยากให้กวินลองขายอ่ะเธอ
โห
ขายแบบเรียวๆเลยขายแบบเรียวๆเลย
Skin Sister Moisturizer Retinol Vitamin C ผมยังไม่รู้เลยว่า retinol คืออะไรเธอ retinol คืออะไร
เธอเท่มากเลยตอนเธอพูดภาษาอังกฤษอ่ะเอาอีก
อุ้ย
อ่า
มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อุ้ยเวทมึงดูสิเขารักกันนะมึง
มีส่วนผสมอะไรบ้างเธอพูดไปเลยพูดไปเลยที่รักพูดไปเลยที่รัก
รักกันค่ะ
Skin เฮ้ยอย่าเดี๋ยวลูกคนที่สามมามันเหนื่อยแล้วนะเว้ย
พูดไปเลยเร็วเร็วที่รักพูดอีก
Skin brightening, three times natural retinol, vitamin C, collagen, and moisturizer. It's good for your skin, and you can use it since you are 15 until you go into
มัวไหม
an adult woman.
เธอหน้าเหมือนนายแบบนิวเยียเลย
ใครนะ
ขายของขายของ
ไปของขายของหน่อย
ไม่ได้ขายผัวเนาะขายของ
ขายของหน่อย
ไปไปไป900,000ไปกับแบรนด์ของ
สกินซิสตา
Skin Star ครับ
เย
จำได้จำได้แค่อยากว่าพี่พูดได้หรือเปล่า
้
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าเราสามารถที่จะแบบผู้หญิงสามารถใช้ตั้งแต่อายุ15จนถึงอายุเยอะได้ด้วย
ตั้งแต่เริ่มเป็นเมนจนหมดเมน ใช้ได้
พี่มีเมนอีกไหม
คิดว่ามีอยู่
มาเหอะเมนอะมาเหอะ
ทุกวันนี้ลุ้นขอให้มาเถอะเมนลุ้นทุกเดือนเลย
ถ้าไม่มานี่สาม
เออ
แต่ก็ดีนะสามกำลังดี
เอาอีกปะเอาอีกปะ
เหรอ
โอ้
สามกำลังดี
ไม่สาวไม่เธอผัวเธอต้องได้ลูกชาย
สองกำลัง
คือเขาอยากได้ผู้ชายมากแต่ว่าหนูแล้วหนูท้องนั่งอะไรให้พี่ๆอย่างเงี้ย กดเลยค่ะลูกค้า
อ้าวครีมทาท้องไง
เออว่ะ
ไม่ไม่แต่ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นนะไลฟ์วันสุดท้ายนะไลฟ์ยันวัน
เออ
ก็ผ่าตัดเสร็จก็เสร็จก็อะไรเลย
สุดท้ายก่อนคลอด ไลฟ์เลย
อ่ะโอเคนะตอนนี้ขายได้500,000ขอบคุณสกินซิต้าค่
ขอบคุณนะคะ
เก้าเก้า
ะ ของลูกค้าด้วย อ่ะ นี่มีลูกค้าขายกางเกงด้วยเมื่อกี้
แต่เนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดนะคะ 1,800 ชิ้นอีก100 ชิ้นไหม
ไปอีกร้อยชิ้นอีก
หนูอยากได้
อีก100
ร้อยชิ้น
ค่าคอมไป
ชิ้นไหมสกินซิสต้านะคะแบรนด์ที่เก่งเรื่องผิวเรื่องสิวแพ้ง่ายนะคะมาเลยค่ะกดไปอีกค่ะกดไปให้ได้เท่าไหร่อ่ะให้อีกสัก 100 ออเดอร์แซ
เอาร้อยออเดอร์มา
ไปไปไป
นพูด100ออเดอร์ 100ออเดอร์
100ออเดอร์
100 ออเดอร์
เออ
กดครับกดครับผมกดเลยครับผมแงนแงนกดครับผม
เริ่มละเริ่มละ
แงนแงน
เออนี่พี่ขายแบบน้ำไหลไฟดับเขาดาว1 ล้านไปกับพี่เลยปะ
เออเอา มา ขายแบบไม่ต้องหายใจค่ะคุณปุ้ย
เขาดาว 1 ล้านไปกับพี่ปุ้ยเลย
อ่ะมาค่ะตัวนี้นะคะ Moisture Retinol นะคะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการผลัดเซลล์ผิวแบบอย่างอ่อนโยนแล้วก็ smooth ที่สุดแล้วก็มันก็มีคอลลาเจนแล้วก็วิตซีด้วยเพราะฉะนั้นช่วยในเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ผิวแน่นผิวเด็ก
ให้กันแดดไปด้วยอีก3 ซอง
ให้กันแดดไปอีก3ซองนะคะในราคา349ซึ่ง
4 ชิ้น
ราคานี้หาไม่ได้แล้วปกติราคาเท่าไหร่คะ
795
795อ่ะวันนี้ลดไปเลยครึ่งหนึ่งแล้วก็แถมกันแดดให้ไปทดลองใช้อีก3ซองทั้งหมด4 ชิ้นในราคา349
เลิศ
กันแดด SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ
เออ
ก็คือกันกระสุนได้ด้วยล่ะกูว่าถ้าเกิด
โอ้
SPF ขนาดเนี้ยอะ
สวัสดีสคบค่ะ
เออเผื่อ มึงเนี่ยผู้ปกครองย่านนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
มากันหมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เออ
ต่อไปนะคะเป็นงานแป้งจะบอกว่าหลังจากที่เราผิวดีแล้วเนี่ยใครที่ยังมีเหลือร่องรอยของหลุมสิวอะไรอยู่อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
เออ อืม
ค่ะ
สามารถโบกแป้งผสมรองพื้นไปได้เลยซึ่งคนที่เป็นสิวเป็นอุดตันใช้ได้มันจะไม่เพิ่มความสะสมหรือไม่ทำให้ก่อเกิดสิวเพิ่มนะคะตัวนี้จะบอกว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
อืม
ราคาผิวสวยในราคาน่ารักน่ารักแต่คุณภาพ counter brand
เออ
อ่ะมีสารสกัดของ skincare ซึ่งเป็นสารสกัด skincare ที่ในปริมาณที่เทียบเท่ากับบำรุงแบบจัดเต็มเต็มเต็มเลยเอามาผสมในแป้งแล้วเขาก็ ทาทับสิวได้
เริ่มหลังแล้วค่ะ
จะล้านแล้วจะล้านแล้วเร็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 ว
อ่ะจะบอกว่าความปกปิดแค่ไหนกบสีปากบูมตอนนี้สีปากบูมซีดมากเหมือนมึงแดกแป้งมัน มึงน่ารักเกิน
ทำไมเจ๊ ไม่ก็ทำไงเจ๊บอกปกปิดไงแล้วก็ปกปิดให้ดูเลยเนี่ยนะ
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วนะ ว่า
ใกล้ละใกล้ละ
<laughs>
เป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว
นะครับปกปิดดีมาก
กบปิดกบสีปาก
อืม
30,000สุดท้ายใครจะซื้อ
มาเขาดาว 30,000สุดท้ายค่ะ
Moisture Retinol หรือว่าแป้งตลับนะคะกดได้เลยนะคะทั้งคู่ให้กันแดดไปอีก3ซองก็คือ4ชิ้นในราคาที่จับถึงจับต้องได้
จ้ะ อืม
349 บาทนะคะก็คือได้กันแดดอีก3ซองอะมึงกันแดดซองหินึ่งเนี่ยก็เกือบ100นะ
เล ศ
349ไม่ใช่ได้แค่สินค้าไปแต่ว่าได้งานผิวระดับ
นี
ดาราฮอลลีวูด
่
นี่ไปลองดีบูดละพี่กู เนาะจัดมาด้วยนะ น้ำอะไรกับของน้องด้วย พี่กูออกนอกโลกแล้วดีไม่บอกดาราอวกาศ
เอาแล้วนะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะสามตัวละมาเร็วๆเร็วๆจะเข้าดาวไปด้วยกันนะคะ
จะอีก 17,000 อีก 17,000 17,000ได้ล้านหนึ่งแล้
ไป 17,000ได้ล้านหนึ่ง
กวินร้อง
ว
ค่ะ
เพลง
จริงๆคือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครติดตามคุณปุ้ยนะคะพี่ปุ้ยเจ๊ปุ้ยเนี่ยจะรู้ว่าแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากกว่าจะรับแต่ละแบรนด์ได้แกเอามาใช้ก่อน
ถ้าจ่ายถึงก็มา
อีเจ๊
คัดเป็นตัวเลข
ไม่พอจ่ายปุ๊บก็ต้องเริ่มใช้สิ
ไม่สกินซิซ่า ใช่ฉันอะใช้สกินซิซ่ามาโดยตลอดแล้วก็คือมีความผูกพัน
ใช่
บูมเอาหัวหลบนิดนึง
กับแบรนด์นี้พอสมควรเพราะฉะนั้นอะก็คือ
เฮ้ย1 ล้านพี่กวินจะ1 ล้านแล้วด้านหลัง
ถ้า 1 ล้านกวินร้องเพลง กได้แล้วอีโบมหัวบ้านอีโบม
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กวินร้องเพลงไหม
เอาร้องเพลงอ่ะพี่ก็พี่ร้องเพลงหน่อยจ้ามา
มีคนพิมพ์ว่ากวินร้องเพลง
มาพี่เอาร้อง
เอ่อ
เธอ
หน่อยพี่ เดี๋ยวหนูเอาของทางบ้านมารอพี่ร้องไปรอเลย
เราร้องเลยร้องเลย
จังใดก็บ่ฮู้เดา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 ไม่เอาเพลงเอาเพลงเอาเพลงดีๆก็ได้
อ่า มาเร็วอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หน่อยเอาร้องเพลงก่อน
อ่ะเราร้องเพลงเราร้องเพลง
อ่ะ Rocket to the Moon อ่ะ Rocket to the Moon ลูกจะได้ร้องด้วยได้
เอาร้องเลยพี่
อ่ะมาร้องด้วยกัน
คุณดาวทำตัวไม่ถูก
เอาเพลงอันที่แฟนชอบได้ไหม
อ่ะ one two three มา
Let's get
Let's get อะไร
ช่วยประสานเสียงคนละ
อ๋อโอเค
เอาเลย
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There.